เจ็ดพุทธานุสติรอบหนึ่งอิติปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริธสธรรมาาราธิสัตธาเทวมนุษา์นังพุธพระควาติแปดธรรมานุสติรอบสองรอบหนึ่งสวะาขาโตพระควาตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปก,การิโยปัญจะทางเทวิตะโพวินยูหิติ ก้าสังฆานุสติรอบหนึ่งสุปิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆยาธิทางจตาริปุริสายุพาณิอัฏฐปุริสายุปุขาราเอสะภควะโตสาวะกะสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขิเนโยอัญชลีกะละยโยอนิตรลังปุริเทตังโลกัสต สิบจินดามณีปียังมันตังรอบที่หนึ่งจินดามณีปียังมันดังยะสังถาสังโกนางอุปสังติสิเนหังมาตาปิดตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวางังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทวสุปโปเสติกิมจิเทโวโยสักโกปัญฉังทัศนียิเยเนวาทัตตาปิยงัง กันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพางชนานาเยมณนีจินดาปิยังจะทะนางสังเพชนาพระหุชนาปิยมามมะมะสิบเอสักกต,าตาวารอบหนึ่งสักกตาวาพุทธะลาตะนางโอสะถังอุตมังวะลังหิตตังเทวะมนุสานางพุทธเตเชเตเชนโสทินานะสังตุ ปัตถวาสสะเพทุกข่าวูปะสะเมตุเตสักกตวาธรรมะตะละนางโอสะทางอุตตะมังวะลังปาริลาหูปะสะมะนางธรรมะเตเชนะโสธินานาสันตุปัตถวาสสะเพพญาูปะสะเมตุเตสักกตวาสะละตะนางโอสะทางอุตตะมังวะลังอาหุเนยยางปาหูเนยัางสังขาเตเชนะโสธินา นาสันตุปัฏฐวาสัพเพโลคาวุปสเมจเต7พุทธานุสติรอบสองอิติปิโสปะคขวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลเกวิถุอนุตโลวิสธรรมมาซาลาธิสัทธาเทวมนุสานังพุทธโธปคัคขวติ8ธรรมานุสติรอบสองสวกาขาโตภคขวาตาธรรมสันทิสิกอากริโกเอหิปัสติโกโอปานายโกปจัจจตังเท ทิตต์โพวินยูฮีเ like. ต like huh ่เก้าสังฆานุสติลอกสองสติปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสัยยุคานิอัตถุริสัยปุคาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหิเนยุบะหุเนยุทัดหิเนยุอัญชลีนจันนโย อนุตารังบริเขตต,ตังลกะซาติสิบจินดามณนีปียังมันตังรอบสองจินดามณนีปียังมันดังสะยะสังถาสังโกนงอุป,ปะสังติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัมถุนโนทีปังกาเลเทวสุเปเสธิกินจิเทโมเยสกโก ปัญฉังทัศนิมีกินเนวาทัตาปียงังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนายนาเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัมภะชะนาพระหูชนาปียังมามะสิบเอ็ดศักกะตาวารอบสองศักกะตาวาพุทธะตานางังโอสาทางอุต,ตะมะลังวะลังหิตังเทวะมนุษสานางัง พุทธเตชะนะโสธินานะสังตุปัฏฐวาสเพทุกขาวูปะสะเมตุเตสกตัตวาธรรมะละตะนางโธสะถังอุตตะมังวะลังปาลิพาหูปะสะมะนังธรรมเตชนะโสธินานันสังตุปัฏฐวาสเพภะยาวูปะสะเมตุเตสกัตวาสังฆารตะนางโอสะถังอุตตะม,มังวะลังอาหุนยัางปา สังฆังเตเชนะโสธินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพโลคาวุปสเมตุเต๗พุทธานุสติรอบสอิติปิโสภัควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโลปุริสธรรมมาซาลาทิสัตธาเทวมนุสานังพุโธภะควาติ ทำแปะรมานุสติรอบสามสว่าขาะโตภะคว,าวตาธรรมโสานทิจโกอาการิโกเอหิตสิโกโอปานายโกปัญจตาเทพิตาบูวินยูหินติก้าสังคานุสติรอบสามสุปฏิมันโนภะควโตวสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตวสาวะกสังโฆญายาปฏิปันโนภะควโตวสาวะกัสังโฆสามีจิปตปฏิปันโนภาควโตวสาวะกสังโฆ ยาทิฏัานจะตาลิปุริสายุคานีอัฏฐปุริสายุคลาเอสะภคขวัตโตสาวะกสังโคอหุนโยปาหุนิโยท่าคุณิโยอัญชริกะลานิโยอนตาลังปุริเจตังโลกัสสาติสิจินดามนีปียังมันดังมันตังจินรอบสามจินดามนีปียังมันดังยาสังถาสังโกนาอุปะสังติสนหังมาตาปิตวะโพระหังปะโพตันจะมหาราชา ตะวังมังโปสันฑุนโนทีปังกาเลเทวสุปโสเสถิกินจิเทวเยสกโกปัญฉังทัสมิงกินเมวาทตัตตปิยงังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเนสิทธิลาภังชนะนาะนะเยเมนีจินดาปิยงังจะทะนางสัพเพชนะนาพระหุชนะนาปิยงังมามา1ิเอสัก,กตาวารอบสาสัก,กตาวาพุทธะ แล้วตานางโอสาถางุตตะมังวะลังหิตตังเทวะมนุสานังพุตตะเตเชนะโสธินานะสันตุปะทวัพเพทุกข่าวาปะสะเมตุเตสะกัตวาธรรมะรัตนนางโอสาถางุตตะมังวะลังปะลิลาหุปะสะมะนางธรรมะเตเชนะโสธินานะสันตุปะดทวัสเภไภยาวูปะสะเมตุเตสักัตวาสังขารตานางโอ สัทถางอุตะมังวะรังอังในยยางปาหุเนยยังสังคาเตเชนะโสธินานะสันตุปทาวาสัพเพโลคะวุปะสะมัมมตตเต